สวัสดีครับทุกคน Superfancare คร
เอั
บเอ้
อ
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้มีชาวนัววัยเด็กเขาเรียกว่าเพิ่งติดตามเรามาหนึ่งปี
ครับผม
หนูชื่อมิ้งอายุ 15 ปี เป็นวัยรุ่นชาวนัวเพิ่งเริ่มฟังเพลงพี่มาได้ปีกว่า ซึ่งน่ารักมาก
โอ้ เขียนเป็น A4 มาสองหน้าแบบนี้
สองหน้าเลย
ลายมือเลย
นี่น่ารักมาก
อืมครับ อืม
นี่คือลายลักษณ์อักษรจากคุณแม่ของน้อง ซึ่งมาจากบริษัทนี้นะฮะ Pop Popcorn ครับผม อันนี้คือส่งมาให้สองรสนะครับ ได้ก็คือรสอ่า sour cream and onion ที่พี่จำถืออยู่คือรส
อืม ทอฟฟี่
ท็อฟฟี่คาราเมล
ท็อฟฟี่คาราเมล
ครับผม
นะครับผม
อันนี้นะ ไม่มี trans fat แล้วก็ไม่ใช้ข้าวโพด GMO แล้วก็ Cholesterol ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ติดตามได้แฟนเพจนะครับของ Pop Popcorn ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากมีจัดบูธเหมือนตามโรงหนังที่มันมีตู้ป๊อปคอร์น
อืม ตู้ประกอบครับผม
อ๋อเขามีเขามีบริการให้นะ
เอาไว้กดอะไรเงี้ย มีเหมือนกัน หรือว่าจะสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ก็ได้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับใครอยากกินป๊อปคอร์นก็นี่ครับ Pop Popcorn นะครับผม
อืม
ก็เหมือนเดิมฮะ ใครอยากส่งสินค้าอะไรแบบนี้มาให้เรา ทุกชนิดที่เป็นของชาวนัว
ใช่ครับผม
อีเมลเข้ามาครับผม
อืม Superfancare ครับผม
ซุปเปอร์.